ใครสตาร์ทรถตรงนี้วันนี้มี Vellfire เข้ามาที่ บี อาร์ จี เราหนึ่งคัน เป็น Vellfire สีขาวขับเคลื่อนสองเบาะข้างในสีน้ำตาลหายากครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับใช่ เรียบร้อยนี้ดูแลดีๆนะ ดูแลดีนะ สวัสดีครับ พบกับช่องเซอร์เบิร์มอีกแล้วนะครับวันนี้มีพี่สอบถามกันเข้ามาว่าเซอร์เบิร์มมี Vellfire หรือเปล่าต้องบอกว่าวันนี้มี Vellfire เข้ามาที่ บี อาร์ จี เราหนึ่งคันเป็น Vellfire สีขาวขับเคลื่อนสองเบาะข้างในสีน้ำตาลหายากครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งมากันอ่ะเราไปดูกัน คันนี้ใหม่ๆเลยครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับใช่เป็นไงเรียบร้อยดีไหมคันนี้ เรียบร้อยนี้ดูแลดีๆนะดูแลดีนะเพราะว่าเราจะเอาไว้ขายกับลูกค้าที่มองหา Vellfire สีขาวเบาะน้ำตาลนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเบาะน้ำตาลเป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวเข้ามา กำลังทำความสะอาดกันอยู่นะครับ Vellfire เป็นล้อขนาดสิบเก้านิ้วนะเป็นไงมาเดิมๆใหม่ๆเดิมๆสีน้ำตาลสวยครับ สวยเลยอ่ะเดี๋ยวดูภายในกัน ออปชั่นไม่ต้องพูดถึงนะออปชั่นเต็มอยู่แล้ว Heads Up Display Digital Inner Mirror Blind Spot ระบบ Toyota Teammate มีให้หมดเลย Heads Up Display บันไดก็มีให้ด้วย บันไดก็มีให้ด้วย เฮ้ยใครสตาร์ทรถตรงนี้สตาร์ทรถมาเนี่ยโอเคอ่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่มองหา Vellfire สีขาวเบาะน้ำตาลนะผมมีรถพร้อมส่งหนึ่งคันเข้ามาคุยราคากันครับเข้ามาคุยราคากันวันนี้เซเบิ้มต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ